สวัสดีครับ สวัสดีเช้าสายๆนะครับผม โอ้ยทำไมอยู่นิ่งๆพ่ออ้วนนั่นละเอาหลานมาไว้พี่ ลาว่าจะไปโรงเรียนกับพ่อให้ลาไป ดูเหงาหงอยเศร้าส้อย คุณนายว่าไง อุ้ยเจปีมาแล้ว คุณตา คุณตาครับ อุ้ยมาเยอะแยะเลยอ่ะ อุ้ย คู่ปรับมิ่งก็มา เห็น มาถือโซ่มาถือโซ่ <laughs> โอ้เยอะแยะเลยมิ่งมิ่ง มิ่งดูมิ่งดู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  มิ่งดู อุ้ยพ่อครับ บรรยากาศปีๆหลายเลยครับพ่อเห็นได้ดีนี่ โอ้ยเยอะเลยเยอะเลย <laughs> มาแล้วครับลูกชาย เดินหาลูกสาวดุ่มดุ่มดุ่มเลยอ่ะ แวะไหมแวะไหม แวะไหม มากี่คน ไม่หมอมันอยู่ก็ไม่หมอ โอ้ยกลับไปโรงเรียนเลยไปโรงเรียนแล้ววะไม่สนใจเจ๊แล้ววะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วโอ้ <laughs> มาถ่าผมเลย แม่หมอมาถ่าผมเลยครับ เนื้อมึงดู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 คลางดูคลาง ทำไมไม่โมมารอผมบ้าง คือยัง คนเดี๋ยวมุนแห้งพอค่อย นี่มาแล้ว <laughs> ลืมค่อยลืมข้าวค่อยลืมข้าว ไปสิมาถามข้าวอยู่ เอ้ยนะดูสาวเหนือปะกันอีกแล้ว สาวเชียงใหม่กับสาวแม่ฮ่องสอนนะฮะ เชียงใหม่อำเภออมก๋อยนะครับ สาวอำเภออมก๋อย เอาลองท้องกันลองท้องกันเร็ว สามแม่ลูกดูกินฮะกินมาครับ กินเลยครับแม่หมอ กินครับผมน้องจะได้ใหญ่ๆครับ เฮ้ยอย่าไปมุดใต้ท้องอ่ะเดี๋ยวจริงๆอ่ะแม่โมไม่ได้แทงเข่าหรอกน้องในท้องบอกว่าเอาแน่แม่เอาแน่อ้ายขี้ดื้อโพด จัดจักบาทเนี่ย ถือเข้าถือท้ายถือเตะซะ <laughs> แต่เตะไม่แรงเหมือนแม่หางดีนะครับแม่หางดี แม่หางดีไม่เอาเท้าเขี่ยนะครับปั้งเลยนะ <laughs> ดื้อแห้งวันนี้ต้องตั้งเซ่ ตั้งจังเซ่จังเซ่ กินครับกิน ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับที่ CF กล้วยให้ อร่อยให้ชายมิ่ง คุณนายทั้งสองนะฮะอันนี้คุณนายท้องแก่ๆครับ ผมว่าน่าจะประมาณไม่กลางเดือนหน้าก็สิ้นเดือนหน้าแน่นอน <laughs> ไปนู่นเลยทีนี้พวกคุณ <laughs> ใช่ไหมครับพวกคุณ
คิดว่าอะไรครับ
คิดว่า
คิดว่าครับ
สถานการณ์นี้เป็นไง
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม คิดว่าไปเรื่อยๆแหละครับไม่ตุ้ย
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆมือนี้ก็ซ้ำมือว่านนะ
แต่ว่าท้องข้างล่างเริ่มลดแล้วนะ
ลดแล้วลดน้อยนึงมือว่าน
ครับมัน คือว่ามันจะเหี่ยวนะฮะเหมือนแม่หางดีแล้วนะฮะ
มันจะเหี่ยว แวบ
ครับมันจะเริ่มเหี่ยวเริ่มแฟบนะฮะ
ไปเรื่อยๆ
ดูมือครับดูมือ แม่โมกับมือหางดี <laughs> คนละไซส์เลย
ไม่โค้ใหญ่ก็ไม่โค้เนาะ
เฮ้ยคู่ไหนก็ไปคู่หน่อยครับ อันนั้นขุดสาอันนี้ขุดกันแท้ ดูลูกชายมีความสุขแท้ลูกชาย
เอา
ดูครับดูโอ้โห
ถอย ย่างที่อาบน้ำก่อนไปเลย
อาบแล้วครับอาบเด็กสำนีแหละครับอาครีต้ม คุณตาพริกได้สั่งทรายมาไว้แล้วครับผมจากคุณแม่พาราดีแล้วก็คุณแม่เล็กนะครับท่านละ2 รถนะฮะ ใส่ตรงนู้นตรงรถไถ2แล้วก็ตรงนี้2ครับเพื่อไม่แฉะนะฮะ มันเป็นดินเหนียวครับก็เลยต้องใช้ ดูอ่ะแม่ดึงไปลูกดึงมาเอาไม่ให้แม่โมหน่อยเฮ้ย สองไม่ลูกเจ้าพื้นน่ะ <laughs> มิ่ง มาสัตว์ไปเรื่อยไป ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วนะครับมีคุณตาไปเคลียร์พื้นที่แล้ว นะมาดู
ไปมีมั่วจะไปเปิดประตูท่า
มาลูกมา
ห้องพิเศษเลยเฮา
มีประตูไหม
ถอย
อันมิ่งก่อนเร็ว
ถอยไปเอาน้องไปนำเอาลูกไปนำถอยเอาลูกไป
มา ทางดี
มาเร็วมาเร็วเอา
ทางดี
ถอย ไปยินเสียงนะมาอยู่ไกลไปเนาะ
ไป
เอา
มาเร็วมา มา มา เร็ว มา
ถอย
รอลูกฮะลูก ถ่ายลูกชายไข่กัน ถ่ายลูกกันถ่ายลูกกัน
คิดไงนะปล่อยน้ำกันเลย
มา
กินน้ำกัน
เร็ว
สามเลย
มา
มาพี่
เร็วมา ทางดีเร็ว มาหมดแล้วลูกมาเดี๋ยวค่อย แม่ครับ แม่ครับตามมาครับแม่ ดูหางดี <laughs> เดินตามลูกชายเต้ยต้อยเลยมา ตามหลามาเลยครับ ตามหลามาเลยแม่ตามหลามาเลยครับผมมาทั้งที่มาทั้งที่ เขาจะไปยุคอกไหมครับของเล่นไหมแม่ บ้านพี่เดือนเสร็จแล้วเขาไปอยู่บ้านใหม่เลย <laughs> มาเร็ว มาเร็ว มานี่มา
มาแล้วมาแล้วเสียมิ่งมาแล้ว
พ่อ <laughs> ใครที่คาเจ้ เร็วมาเร็ว <laughs> ดู พวกเราก็ต้องดูหลังครับเนี่ยครับดูหลัง วัยรุ่นกำลังเข้าวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นเดือนวัยรุ่นเดือน มาแล้วมาแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยแม่ทานะผมทาผมนะครับ ทาผมนะครับแม่ครับ ทาผมนะครับ มิ่งเปลี่ยนห้องเรียนใหม่นะฮะ วันนี้ คำคูณมาอยู่ไหนดิ ข้างหน้าเลยบ่โอ้ มา วัยรุ่นวัยรุ่น มาเร็วโอ้มาอยู่บ้านใหม่เลยวะ ห้องเรียนใหม่เฮ้ย เจ๊คุณนายแป้งว่าทำไมคือมาอยู่ห้องเพ่ห้องลูกซ่าใครได้ เฮ้ยพอเรียนอนุญาตแล้วไม่เป็นไร เลยยุบไปเลยยุบไปเลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ เฮ้ยห้องเรียนไหมพอมาท่านชินครับ มาท่านชินมาท่านชินยังไม่ชินยังไม่ชิน ดื้อไม่ได้นะลูกนะพื้นที่มันขรุขระระวัง เจ็บแข้งเหยียบขา ห้องเรียนใหม่นะฮะ สวัสดีท่าน พ่อผู้ใด <laughs> อยู่ใกล้เจ๊แป้งครับใกล้สองท่าน อ่ะสองเฮ้ยเฮ้ยเจ๊ วางไหนเฮ้า สบายดีบ่ เช็คทายทักทายกันแล้วครับสบายดีบ่ เป็นไง ใครไปคือบ่คือบ่ คือบ่นะ ทักทายคือไหม ในรูปเป็นตะคือบ่เบิ่งน้อมใครว่าคือบ่ ไม่ หลังนะ <laughs> แม่ครับเฮามาอยู่ห้องเรียนไหมแม่นบ่แม่ บ้านพี่ดาวเจ้นี่ครับโอ้ยหลาคือบ่ได้อยู่ห้องพี่ดาวครับ <laughs> ดู เอ้ยอันนี้ก็พังเพราะเฮียนะครับเฮียดาวนะครับเนี่ยอันตรายนะเนี่ย คุณตาก็ผูกไว้นู่นนะครับแล้วว่ามิ่ง น่าจะไว้ตรงนี้นะคิดว่า นะฮะ แต่ถ้าเรามีฝาข้อคือประตูนะประตูข้อก็จะปล่อยให้มิ่งเดินนะเล่นอย่างนี้แหละ แต่บางทีก็อันตรายนะฮะบางทีเนาะ ที่ช่องมันเล็กแต่ของมิ่งมันใหญ่ฮะ แถวนี้นะฮะก็ระวัง แค่ตรงนี้พอครับแต่ว่ามิ่งยังหัวเล็กอยู่ไม่เป็นไร ไปแล้ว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  ไปแย่งที่น้องคำคูณเลย ผมมาอยู่ข้างนอกก็ได้ครับวัยรุ่นอยู่ไสก็ได้ <laughs> สวัสดี FC สวัสดีครับผม ประตูไหนมีประตูบอกคุณตา คุณตามีประตูไหมหรือว่าเอาไม้กั้น ครับได้ห้องเรียนใหม่โอ้โหมิ่งได้ห้องเรียนใหม่เดินแล้วเดินสำรวจแล้ว เสียผู้ใดนี่เสียผู้ใดนี่ฮะเสียผู้ใดนี่ เสียไว้รุ่นทางไหนนี่ ครับผม มาหน่อยมามิ่งมามาถอยมาลูกมามิ่งมามาอันนี้ไม่นะอ่ะ เอา
เด้พยายามนี่นี่แม่นี่ตัวนี้แม่ มันบอกของโลมันจะมันก็ได้พูดสั่นเลย โอ้ยพูดสั่นแล้วเนาะ มันจะเรียนของมันตามธรรมชาติมัน
อื
เออนี่แม่นี่พอดีเลยมันก็ถึงนุ่มเลย
ม
นี่แม่ตัวนี้แม่
<laughs> เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ นะดูลองทักทายกัน มาจากไหน ฮะ เป็นนักคือบอเฮาเป็นนักคือบอ ทักทายกันแล้วครับเคยไป เดินสายครับเดินสายหากินด้วยกันหมายความว่าหางเครื่องก็ไม่ใช่ <laughs> เดินสายครับเดินสายแห่งานนะแห่งานหากินคือแห่งานแห่การนะครับ มือ มึงมา มึงมามา มานี่มามาเนี่ย
ผมมีตัวมุนตัวหน่อยตัวนี้นะ
เอานี่
ผมหมุนแหม
ตรงไหน
แต่
ย่างมันไหน
คนเอาตัวมุนเจ้าก็ได้
ไปให้เราอยู่
มามา แล้วก็ ถ้าอยู่โอ้สร้างมันก็ สร้างหน่อยเนาะ
มันสิหมุนตัวขี่อันนั้นจะเป็นขี่ไก่
ตัดต่อเนี่ยเอา
มามา
อันนี้น้ำสูตร
นี่ก็จะเป็นอันนี้ผมจะว่าฟังจะตัวใส่ตัวนี้แล้วก็ตัวใส่ตัวนี้ เออ ไม่ต้องผูกยาวมันแต่มันยุ่มฮอดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากความน่ารักกับสองแม่ทั้งสองฮะ สวัสดีครับ